โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ เรื่องต่อไปนี้จะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจสำหรับผู้ประกอบการนะคะ หรือพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่ขายของอยู่ หรือทำธุรกิจเป็นเจ้าของแบรนด์สินค้าต่างๆ ก็น่าจะเอาคำนี้มาคุ้นคิดกันนะคะ คำคำนี้ก็คือ Experience Economy ค่ะ รู้ไหมว่าเรากำลังย่างก้าวเข้าสู่ Experience Economy กันแล้วนะคะ หรือเศรษฐกิจที่สร้างจากประสบการณ์ ระบบเศรษฐกิจแบบที่เราเลือกที่จะบริโภค ประสบการณ์จากสินค้าและบริการ ไม่ใช่เพียงแค่บริโภคตัวสินค้าและบริการอีกต่อไปแล้วนะคะ หัวข้อชวนคิดในวันนี้ก็คือ Experience Economy เศรษฐกิจที่สร้างจากประสบการณ์ค่ะ ฟังดูแล้ว อาจจะรู้สึกงงๆ มันคืออะไร เรามาเรียนรู้ร่วมกันนะคะ Experience Economy กำลังจะมากระทบต่อภาคการผลิตนะคะ เพราะในสังคม Experience Economy ที่คนจะมีความต้องการเป็นเจ้าของสินค้าลดลงนั่นเองค่ะ ดังนั้นอะไรคือสิ่งที่ผู้ผลิตจะต้องเข้าใจและเรียนรู้ และอะไรคือผลกระทบต่อการผลิตในภาคเศรษฐกิจ ถ้าเราเข้าสู่ Experience Economy กันนั่นเองค่ะ กลุ่มผู้บริโภคที่เราเรียกว่ากลุ่ม Millennial จะมีอายุอยู่ระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบเจ็ด ปีค่ะ หรือเป็นคนที่เกิดในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นั่นเองค่ะ ปัจจุบันนี้ทั่วโลกมีจำนวนประชากรที่อยู่ในกลุ่ม Millennial คิดเป็นถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของประชากรของโลกเราทั้งโลกทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ ซึ่งถือเป็นกลุ่มที่มีจำนวนมากที่สุดเมื่อเทียบกับประชากรวัยทำงานกลุ่มอื่นๆ กลุ่ม Millennial เป็นกลุ่มที่มีพฤติกรรมการบริโภคที่แตกต่างจากคนยุคก่อน ความสุขของคนยุคนี้หรือชาว Millennial ไม่ได้เกิดจากการเป็นเจ้าของหรือการครอบครองทรัพย์สิน และไม่ได้ให้ความสำคัญกับการมีหน้าที่การงานที่มั่นคงเสมอไปแล้วนะคะ แล้วเขาให้ความสำคัญกับอะไรล่ะ เขาให้ความสำคัญกับการหาประสบการณ์เพื่อสร้างความสุขให้กับชีวิต ดังนั้นชาว Millennial จึงเลือกที่จะใช้เงินตราเพื่อซื้อประสบการณ์ เพื่อที่รับสินค้าและบริการมากกว่าการซื้อสินค้าโดยตรงนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่เห็นภาพได้ชัดเจนนะคะ ของธุรกิจที่เริ่มนำเอาแนวคิด Experience Economy มาใช้ มาปรับใช้เป็นโมเดลธุรกิจใหม่ และประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว เช่น ธุรกิจกลุ่ม Ride Hailing ตัวอย่างนะคะ บริการ Grab และ Uber นึกออกแล้วใช่ไหมคะ ทำให้คนไม่จำเป็นต้องซื้อรถส่วนตัวอีกต่อไปแล้วค่ะ ดังนั้นกลุ่ม Millionaire จึงไม่สนใจเรื่องความเป็นเจ้าของรถ เขาสนใจแค่ต้องการการเดินทางจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งได้อย่างสะดวก หรือแนวคิดของ Co-working Space ก็เปิดโอกาสให้คนที่มีสถานที่ทำงาน โดยไม่ต้องเช่าพื้นที่ขนาดใหญ่ หรือไม่ก็เป็นธุรกิจของ Airbnb และ Co-living Space ที่มีการแชร์บ้าน แชร์อพาร์ตเมนต์เดียวกัน โดยไม่ต้องซื้อบ้านเป็นของตัวเอง และสามารถจะย้ายไปอาศัยใน Co-living ที่อื่นๆ เพื่อหาประสบการณ์ที่หลากหลาย นอกจากนี้แล้วนะคะ ยังมีธุรกิจอื่นๆ ที่เอาแนวคิดของ Experience Economy มาปรับใช้ได้นะคะ เช่น Cloud Computing หรือการซื้อ Subscription อย่างตัวอย่างการดูหนัง การฟังเพลงออนไลน์ รวมทั้งการพัฒนาเกมออนไลน์เหล่านี้เป็นต้นนะคะ เมื่อคนเราต้องการเพียงแค่ประสบการณ์ ก็เลยทำให้เกิดโมเดลธุรกิจที่ไม่ใช่การซื้อสินค้าทางกายภาพโดยตรงเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ ก็จะส่งผลต่อแนวคิดของผู้ผลิตนะคะ เพราะในที่สุดจะต้องพัฒนาโมเดลธุรกิจใหม่ที่อาจจะมีรายได้จากการเก็บค่าสมาชิก เพื่อให้ลูกค้าเข้ามาใช้สินค้าและบริการร่วมกันได้ โดยที่ลูกค้าไม่ได้ไม่ได้จ่ายเงินมาเพื่อเป็นการเป็นเจ้าของสินค้าหรือผลิตภัณฑ์อีกต่อไปนะคะ เน้นแค่ประสบการณ์ในการเข้ามาใช้สินค้าหรือบริการนั้นนั่นเองค่ะ ผู้ประกอบการจึงต้องคิดให้มากขึ้นนะคะ ในการออกแบบสินค้าและบริการ โดยนำองค์ประกอบเรื่องไลฟ์สไตล์ของคนเหล่านั้นมาพิจารณาอย่างละเอียด โดยการผลิตจะต้องมีความยืดหยุ่นเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะ สำหรับการพัฒนาอุตสาหกรรมในพื้นที่ อี อี ซี สิ่งนี้ก็ต้องเริ่มคิดต่อจากแนวโน้มเรื่องนี้นะคะ ก็คือสินค้าและอุตสาหกรรมอะไรบ้างหนอ ที่ถูกกระทบ จากแนวคิด Experience Economy อะไรบ้างที่จะเกิดขึ้นเป็นแพลตฟอร์มของสินค้าให้คนใช้ร่วมกันได้ อะไรที่ยังคงเป็นสินค้าที่แต่ละคนยังคงต้องซื้อหามาใช้เป็นปกติ และอาจต้องคิดไปให้ไกลถึงว่าในกระบวนการผลิตอะไรบ้างที่เราสามารถใช้โมเดล Experience Economy มาปรับใช้ได้ เช่น แต่ละผู้ประกอบการไม่ต้องหาซื้อเครื่องจักร อุปกรณ์มาใช้กันทุกคน ทุกผู้ประกอบการ แต่เราสามารถใช้แนวคิดนี้มาทำงานร่วมกัน มาใช้ของร่วมกันได้ เป็นเรื่องของ co-processing การใช้โรงงาน การใช้คลังสินค้าร่วมกัน แบบ co-factory หรือ co-warehouse เหล่านี้เป็นต้นนั่นเองค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีแล้วนะคะ แนวคิดนี้ แต่อาจจะยังไม่ได้ขยายกว้างมากนัก อย่างไรก็ตามนะคะ เราต้องระมัดระวังการออกแบบประสบการณ์ของสินค้า หากผู้บริโภคได้รับประสบการณ์ที่ไม่ดีกลับไปแล้วก็ไม่เพียงจะส่งผลให้สินค้าและผลิตภัณฑ์มีปัญหานะคะ แต่จะกระทบไปถึงประสบการณ์ที่มีต่อแบรนด์และเจ้าของสินค้าได้อีกด้วยนะคะ นั่นก็คือเรื่องราวที่มาฝากกันในวันนี้ เราน่าจะพอมองคอนเซปต์ของแนวคิด Experience Economy ออกแล้วนะคะ การเป็นเจ้าของอาจจะลดน้อยความสำคัญลงไป แต่ประสบการณ์ในการได้ใช้สินค้าหรือบริการสิ่งนั้นร่วมกัน โดยที่เราสามารถจะเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว น่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ของคนยุคนี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ